สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะครับ ก็วันว่างนะครับ ก็ พามาถ่ายดู บ่อนะครับ บ่อที่ ผม ใช้น้ำไปรดต้นทุเรียนนะครับ ดู ความสวยงามของบ่อนะครับ น้ำใสมากครับ และบ่อมีขนาด กว้างถึง 11 ไร่นะครับ เจ้าของบ่อเขา ได้ขุดนะครับ ขาย ดินลูกรังนะครับ เพื่อไปถมที่นานะครับ แต่ เจ้าของบ่อก็อนุญาตให้ ใช้น้ำกัน ทั่วถึงนะครับ ก็หมู่บ้านแถวนี้ก็จะใช้น้ำบ่อนี้นะครับ เป็นน้ำที่สะอาดมากครับ ชาวสวนทุเรียนหลายท่านก็ มีความต้องการนะครับ ที่จะมีบ่อขนาดใหญ่ ไว้ใช้ในสวนในภาคเกษตร ใช้รดน้ำต้นทุเรียนของท่านนะครับ ครับไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ ตอนเช้าๆนะครับ เดิน เที่ยว ข้างสวนนะครับ ก็เห็นมุมสวยๆของบ่อนะครับ ก็เลยจะ จับภาพหรือบันทึกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ดูความสวยงาม ของบ่อลูกรังที่มีขนาด ใหญ่ถึง 11 ไร่ด้วยกันนะครับ นู่นนะครับก็กว้างไปสุดตรงนู้นนะครับ ไกลนะครับ มองเกือบไม่เห็นนะครับ นี่ที่ผมยืนก็คือขอบบ่อนะครับ ดูนะครับ ดูความ ลึกของเขานะครับ ขอบบ่อนะครับ แล้วก็มีคันดักดินพังนะครับ